สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับช่อง Ole Fc Thailand เช้าเช้าตื่นมาก็เป็นน้องพอใจ น้องอำโชคครับ ก่อไฟให้พิงนะฮะเนี่ย อุ่นๆเลย อืม โอ้โห พอใจมีชนหมาด้วยอ่ะ โอ้พอใจพอใจพอใจ เอ้า นู่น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  ดูดูคุณแม่นะครับคุณแม่คุณแม่คุณแม่กับคุณป้านะดูซะ เหมือนคึกขนองเลยฮะ นั่นนั่น ฮะฮะฮะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆ เออเออเออ เราจะไปดูใกล้ๆนะฮะ เอ้ยเขาเป็นอะไรกันนะเขาเป็นอะไรกันนะ โอเคครับไปเลยครับ ก่อนจะออกจากตรงนี้นะครับก็จะเป็นเป็นด่านของคุณพ่อนะคุณพ่อเล่ ต้องผ่านด่านก่อนนะ ครับผม ครับหน่อย ครับ โอ้ยเสียงหวานจัง จ้าหน่อยครับด้วย ครับ อ่าโอเคเดี๋ยวไปดูแม่แม่นะเขาเขาเขาเป็นอะไรกันแม่แม่นะ โอ้ฟาดงวงฟาดงาครับฟาดงวงฟาดงา ดูสินะ ฟาดงวงฟาดงาเลย อืมอืมอืม อืมอืมอืม อากาศหนาวหนาว คึกหรือเปล่า เออ เครื่องสงสัยจะแบบ เอ่อประมาณ เขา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 แบบ เขามาเจอกันอะเนาะ คือแบบเขาก็คุยกันอะเนาะ คุยกันภาษาช้างเนาะ อันน่ะเนี่ย มีฟาดงวงฟาดงาเตะขาหน้าขาหลัง เอา ดิน โบกตัวเองไปมาไปมา นี่ <laughs> อ๋อ คนที่คนที่แทงอันนั้นอันนั้นคนนั้นคือแก้วตานะคนนั้นอ่ะ ซ้ายมือแก้วตาครับซ้ายมือแก้วตา ขวามือวาสนานี่ อุ้ย เขาเป็นอะไรกันเขาแบบเขาน่าจะคุยกันเนาะแล้วเขาก็มีความสุขนะครับ ภาษาช้างนะภาษาสวยเขาเรียกว่า แก้วก้นแล้วแก้วก้นอาเจียงแก้วก้นครับผม อาเจียงแก้วก้นแปลว่าช้างเล่นกลเล่นกลณขนาดนี้คือไม่ใช่ไม่ใช่เล่นมายากลนะครับ เล่นกลก็คือแบบ เขา วิ่งเล่น จนทำให้เกิดการเตลิด ถ้าไม่ถ้าโซ่โซ่หรือเชือกที่ผูกไว้ขาด เขาก็จะวิ่งเตลิดไปทั่วเลยครับเขาคือเล่นกลช่วงเขาเล่นกลเนี่ย อันตรายนะ เขาเห็นหมาเนี่ยเขาก็ไล่เขาเห็นสัตว์เขาเห็นนกอะไรบินเข้ามาเขาก็ไล่ เห็นคนแปลกหน้าเขาก็ไล่สามารถ ไล่ไปบางทีแรงเขาเยอะพอโดนปั๊บ อาจจะแบบถึงขั้นบาดเจ็บนะครับนี่เขาเรียกช้างเล่นกลนะไม่ใช่เล่นมายากลนะครับ นิ่งแล้วอะนิ่งแล้วอะ นิ่งแล้ว นิ่งแล้วไปดูใกล้ๆนะฮะไปดูใกล้ๆนะ ก็ หลายเดือนนะ หลายเดือนเหมือนกันที่เขาไม่เจอกันนะครับ เขานอนด้วยกันคืนแรกนะ แล้วก็ เป็นเช้าเช้าวันใหม่วันแรกที่เขา ตื่นขึ้นมา พร้อมกันเห็นหน้ากันนะ แม่แม่คงจะมีความสุขนะครับ <laughs> เขาเห็นเราแล้ว เขาเห็นเราแล้วครับ เขาแบบเดินกลางหูมาเลยอ่ะ <laughs> เขาเห็นเราแล้ว สงสัยจะไม่เล่นให้ให้เราดูแล้วแหละ อย่างอย่างเราเข้ามาเงี้ยครับถ้าเราเข้ามาปั๊บเขาก็จะไม่ ไม่เล่นให้เราดูนะเราต้องแอบดูนะครับถึงแบบ เราจะได้บรรยากาศต้องแอบดูครับผม เป็นอะไรกัน คุยกันสนุกเลยเนาะ แม่แม่นี่ จัมโบ้ลุยจัมโบ้ลุยจัมโบ้ลุยลุยจัมโบ้เข้าไปจัมโบ้ จัมโบ้จัมโบ้เป็นตัวล่อนะจัมโบ้เป็นตัวล่อนะ ไปเข้าไป เข้าไปล้อเลยเร็วเร็วเร็ว ไปจัมโบ้ไปไปเร็ว ไม่ต้องมองหน้ามองหน้าทำไม เข้าไป กล้าหรือเปล่าน่ะ กล้าหรือเปล่าน่ะ จัมโบ้เข้าไปแล้วย่องเข้าไปแล้ว จัมโบ้ย่องเข้าไปแล้วไปดิไปต่อไปต่อไปต่อ จัมโบ้เข้าไปเข้าไปเข้าไป อ่าไม่ไม่ไม่ ไม่ทำลายนะไม่หยอกไม่ไม่แกล้งจัมโบ้ไม่แกล้งไม่แกล้ง ว่ายังไง แม่แม่ป้าป้าทั้งหลายหือ ว่ายังไงจ๊ะ <laughs> นอนหลับฝันดีบ่ ฮะ นอนหลับฝันดีเนาะ เออ ก็จะเป็นบรรยากาศยามเช้าครับที่บ้านเนาะบรรยากาศสดชื่นมากเลยครับ เนี่ย แสงแดดกำลังจะ โผล่ขึ้นมานะครับ โอเล่ก็อยู่ตรงนู้น เฮ้ย ไม่เห็นไม่เห็นเล่นเล่นให้ดูอีกเลยนะ พอเราเข้ามาใกล้ๆก็ไม่ไม่เล่นให้ดูเนาะ อายเหรอ เล่นเหมือนเด็กๆไม่กล้าเล่นแล้วอายใช่ไหม โอ้ อ๋อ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  อ๋อคุยกับเราด้วย นี่คุยกับเราด้วย คุยว่ายังไง ปล่อยหลานฉันมาสิ อย่างนี้บอก ปล่อยหลานฉันมาเดี๋ยวนี้ แก้วตา <laughs> แก้วตานะแบบ ส่งเสียงร้องเลยร้องเรียกหลานอะไรอย่างเงี้ยปล่อยหลานฉันมาเลย ปกติฉันจะนอนอยู่กับหลานฉัน นี่ให้ฉันมาอยู่ใกล้หลานจังเลย ไม่วัดไม่วัดก็มองหน้าอืม หลานแกคนเดียวที่ไหน หลานฉันด้วยลูกฉันด้วยนะ <laughs> นะฮะ โบกโบกโบก <laughs> ไม่วาดโบกดินเข้าตัว อืม โอเคเป็นวันเป็นวันแรกนะฮะหลังจากไม่ได้เจอกันนานหลายเดือนเลย ครึ่งปีได้มั้ง ประมาณนั้นนะฮะ ก็คืน เมื่อคืนเขาแน่ร้องเรียกแหละ จะให้เราไปเอาไปเอางามโชคมา แก้วตารักงามโชคมากเลยนะครับ รักมากเลย เดี๋ยวเราจะเอาพอใจกับงามโชคมาให้อยู่ด้วยนะ ต้องรักพอใจด้วยนะแก้วตานะมึงต้องรักพอใจด้วยนะคุณป้านะอ่าเป็นคุณป้าด้วยเนี่ย อืม ก็เขานอนอยู่นี่ด้วยกันหนึ่งคืน แล้วก็ตอนเช้าก็ตื่นมาก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับผมมีความสุขมากๆเลยนะ โอ้ร้องเรียกหลานแล้วแหละ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปพาหลานมาก่อน เดี๋ยวคอแห้งเดี๋ยวคอแห้งจ้าจ้าจ้ารู้แล้วจ้ารู้แล้วรู้แล้วพอแล้วลูกพอแล้ว รู้แล้วไม่ต้องร้อง นี่ <laughs> เดี๋ยวไปพา ไอ้ตัวป่วนตัวแสบมาให้นะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง พอแล้วพอแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe ให้ช่อง Ole Fc Thailand เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของพลายโอเล่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ